โอเค
เงินพันๆนั้นอยู่ไหน
ตามเลิกนะครับ ตามฤกษ์เกิดของเบอร์ลินวันนี้ คุณพ่อมารับของขวัญ วันเกิดให้เบอร์ลินนะครับ ตามฤกษ์ก็คือเวลาเกิดเดียวกันกับเบอร์ลินนะครับ 10:08 ชื่อน้องรับทรัพย์ นะครับ รับทรัพย์ก็จะพาเรา ทำมาหากินร่ำรวย หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เลี้ยงครอบครัว ก็ขอให้ น้องทรัพย์ดูแลพวกเรา ไปตลอดนะครับ ขอให้ พาเราไปเฮงๆ ไปรวยๆ ไปร่ำรวยนะคะ โอเค
นั่นจานวิเศษเหรอครับพ่อ
อันนี้เขาเรียกขันห้าครับ ก็เดี๋ยวเราจะ
เฮ้ย
ไปให้
ตังปลอมอยู่นี่เอง
ครับ อย่าเพิ่งจับ
ฉันรัก
อย่าเพิ่งจับครับ อันนี้เป็นเงินที่พ่อให้
เบอร์ลิน
ทำขวัญ <laughs> ให้ทำขวัญใครนะหันหน้ามาสิ เป็นเงินที่พ่อให้ใครทำขวัญน้องซับ
เบอร์ลินฮะ
รับขวัญน้องซับครับลูก
คืออะไร
ฮะ
น้องซับคืออะไร
น้องซับคือชื่อรถคันนี้ครับ บอกครับบอก โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเจิมรถกันฮะ
จับ2-3 ปอนด์ได้ไหม โอ
ไม่เล่น้ครับลูกไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
แบงค์หนึ่งนี่3 ปอนด์เลยนะ
เก็บไว้นะครับ เก็บไว้นะครับ อันนี้เงินพ่อให้รับขวัญนะครับ โอเคนะครับ
รู้ไหมว่าเนี่ย แบงค์ รู้ไหมว่าอันเนี้ยกองเดียวนะปอนด์3 ปอนด์เลยนะ
อือฮึครับ
ขอให้สักปอนด์หนึ่ง
ครับ พ่อรับขวัญน้อง น้องซับของเบอร์ลินนะฮะ เพราะฉะนั้นต่อไปแล้วก็
Feel ดีนะ feel การขับขี่ดีนะ
ช่วยกัน ดูแล ให้น้องดูแลเรา
ฉันรักเงิน
ให้เราดูแลน้อง อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเจิมรถกัน วันนี้คุณพ่อมารับรถให้น้องนะครับ โอเคคุณพ่อตัวโตแต่ว่าคุณพ่อกับรถคันเล็ก
ตรงไหนนะ Eco Mode ปิดตรงไหนนะ
ตุสัพพทา อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุนาเมอิอิเมนาตังโสตังพุทธปิติอิสิทธิกิตังสิทธิกัมมัง สิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเต สุนันตุโพนโตเยเทวาสมิงทะเนทุกตาติกายุกาสุทางตุสุขิตาตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินาสาสนังยกาติปัตนาติสังสเปปุเรนตุมโนรถา ยุตตากะเลปวัสสันตุวสังวสาวลาหกาโลกาจุปัตตวาติสังนิวารินตุสัพพทา กายสุขังจิตตสุขังอรหันตุโยธารหังอิติจุลสยาปกานังสมันตังสุขัง เมตัญจสัพพโลกัสมิงมนาสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอตุติทานสัมปตังเวลังสัพพตังตันจลังนิสินโนวาสยาโนวา ยาวตัสวิกตามิโตเอตังสติงอจิเตพเมตังวิหารังสมังสิติงอนุปกรรมสิลวาตัสเนสัมปโน กาเมสุวิเนยเกทังนังอิจาตุสัพพสยังปุญญเลติติ
พนมมือสวยๆค่ะลูก
ไปเลยนะ
พนมมือ
พนมมือลูก
พนมมือครับ ดีๆครับ
วินันตุโพนตุเยเทวาสมิทาเนอธิกตาธิกายกาสถานตุสุขิตานตุสัพพทาลคันตุสัพพสัตตนังคันตุสินาศาสนายกาติปัตตนาสังสเปปเรตุมโนรตาริตัตเลภวตันตุ ปัจจังวจาวราหกาโลกาตุปัตตวาสังนิวารันตุสัพพทากายะสุขังจิตะสุขัง อรหันตุยถาระหังอิติจุลชยาปกนังสมันตังยีตังสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภ สะโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเต นะเจ้ามีจอมาแล้วสมมักษากับปลูกลูกหลานให้อยู่ดีไม่แห้งให้มันให้ยืนให้กว้างให้ขวาง ให้สร้างลูกปุ๊กขึ้น บ่ให้มีปัญหาอุปสรรคอันใดเดินทางตลอดปลอดภัยสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเตสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิราโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเต สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพะสิทธิภวันตุเต อ้าวรวยๆไป
สาธุครับ